ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลนะครับ เกมวันพุธนี้นะครับ เราเจอชลบุรีนะครับ ซึ่งสถิติการเจอชลบุรีในบ้านเราก็ค่อนข้างดีนะฮะปีแล้วเราเสมอหนึ่งชนะหนึ่งปีนี้เราก็ยังอยากจะ จะรักษาสถิตินั้นไว้นะครับ โดยการเขี่ยเขาตกรอบอีกครั้งหนึ่งครับ เขี่ยฉลามชลครับ